สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมมดดี้ครับ
ผมเอกบุรีรัมย์น่าอยู่ครับ
ครับผมวันนี้เรามาอยู่บริเวณเนี่ยฮะแถวแถววัดแท่นบัลลังก์นะครับ
ท่านบัลลังก์
อยู่ในหมู่บ้านแท่นบัลลังก์ด้วยเช่นกัน
ใช่
นะครับ เพราะว่า
ห่างจากเมืองนางรองประมาณสักสิบห้า
ห่างจาก ประมาณสิบแปดเอ่อสิบ สิบห้าถึงสิบแปด กิโลเมตรประมาณนี้นะครับ
อ่าโอเค
ก็บนถนนสาย นางรองประคำแต่ว่าจะอยู่ระหว่างจะมีสามแยก
ปากคำ สามแยก
นะครับ
มาโนนสุวรรณ
ครับผมเลี้ยวเลี้ยวขวาแล้วก็มาโนนสุวรรณซึ่งก็จะมีป้ายบอกแล้วก็มาที่บ้านแท่นบัลลังก์นั่นแหละนะครับผม
ใช่ ใช่เข้ามา ติดวัด
ที่พักใช่
หนึ่งเดียว ถ้าถามผมนะ
หนึ่งเดียวในบุรีรัมย์
ที่รู้ที่สุดเลย
ที่สวยมาก
ใช่
ครับ
ช้างเผือกอยู่ในป่าวันนี้เราเจอแล้ว
ใช่นะครับสวยงามนั่นคือที่นี่
เราพามาชม ครับ
เพชรลดาโฮมสเตย์ครับผมจะสวยงามอย่างที่เราบอกหรือเปล่า
เพชรลดาโฮมสเตย์ วัน ขนาด ตามเราไปครับกับบุรีรัมย์น่าอยู่ออนทัวร์
อ่าฮะ on tour ครับผมและตอนนี้เรามาอยู่ข้างในแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับเจ้าของเพชรลดาโฮมสเตย์ครับผม
ครับ เพชรลดาโฮมสเตย์
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
ผม
ฝากแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับผม
เอ่อดิฉัน นางวัฒนาทิพย์อักษรนะคะ เป็นข้าการบำนาญสร้างห้าปีแล้วก็เอ่อเปิดเป็นโฮมสเตย์มาได้ ยังไม่ถึงปีค่ะ
ครับผมอืม
อืม
ยังไม่ถึงป
แต่แต่แต่ถามว่ามาผมผมคำว่าโฮมสเตย์ผมไปตามที่ต่างๆโฮมสเตย์ไม่ใช่แบบนี้
ี
ใช่
อันนี้มันเป็นซุปเปอร์โฮมสเตย์
ค่ะ
สวยมากนะครับ
ครับ
โฮโฮมสเตย์อินเตอร์ค่ะอ่า
อืมครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพากันไปนั่งคุยข้างในดีกว่าแล้วก็
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล็กจะพาไป
ค่ะ
พูดถึงที่มาที่ไปแล้วไปดูบรรยากาศห้องนะครับผม
เดิน ใช่
ค่ะ
แต่ละห้องแต่ละอย่าง
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
ครับผม ครับผมไป
ครับเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
เลยครับ
ไป
ครับผมแล้วตอนนี้เรามานั่งคุยกันในห้องที่เขาเรียกว่าห้องอะไรครับ
ห้องอาหารจีน
ห้องห้องจีนค่ะอันนี้สไตล์จีน
ห้องจีนใช่ไหมโอ้โหบรรยากาศแบบตกแต่งสวยงามมาก
ใช่เฉพาะนี่โต๊ะ
นะฮะ
โต๊ะนี้โต๊ะมุกค่ะ
มี
คือต้องบอกว่าเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นนี่นี่สวยงามจริงนะครับ
ดูรูปภาพ
อ่าฮะอ่ะเดี๋ยวมาให้พี่เล็กเล่าถึงที่มาที่ไปของที่นี่ก่อนดีกว่าครับว่าที่นี่มีที่มาที่ไปยังไงถึงได้ทำเป็นโฮมสเตย์ครับ
ใช่
เมื่อก่อนนะก็เป็นเราสร้างบ้านเพื่อที่อยู่อาศัย
อืม
แต่อยู่ไปอยู่ไปนี่เราก็เหมือนว่าเราเราเรามีความสุขอยู่แต่ในครอบครัวเนาะ
อืม
เราก็อยากจะแชร์ สิ่งสวยงามอยากให้เอ่อแขกที่มาอยู่มาพักเนี่ยได้มีความสุขแบบเราบ้าง
ครับผม
อืม
ก็เลย คิดกันแล้วก็ปรึกษากันว่าเราเปิดเป็นโฮมสเตย์แล้วเผื่อหนึ่งเราก็มีผลพลอยได้จากรายได้แล้วก็
อืม
คนที่มาก็ได้ อิ่มเอมกับความรู้สึกที่
ใช่ครับ
เป็นลักษณะว่าเหมือนแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกัน
ว่า เอ่อแบ่งปันความสุขให้
ครับผมแล้วที่นี่มาเริ่มสร้างหลายปีแล้วด้วย
ก็เลย สร้างก่อสร้างห้าปีค่ะ
อือฮึ
จากไม้ที่บรรพบุรุษสะสมมาแล้วไม้เก่าส่วนใหญ่เราจะเป็นไม้เก่าไม้เก่ามากๆเลยบ้านเก่า
อือฮึ
หรือไม่ก็โรงเรียนที่เขารื้อทิ้งแล้วก็ไปประมูลมา
อื
อืม
พวกเสาพวกไม้อะไรเงี้ย
ม
ครับผม
เพราะว่า ใหม่ๆที่เขาสร้างเป็นสถานที่ราชการเมื่อก่อนมันเป็นไม้เนาะ
อืมใช่
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขาจะสร้างเป็นปูนเป็นอะไรเพราะเขาพวกปลวกพวกอะไรมันเยอะ
ๆอื ม ครับผม
เราก็ไปกว้านซื้อมา
อืม
พวกเศษไม้พวกเสากระทู้ที่เขาเป็นเมื่อก่อนที่มันเป็นรั้วเขาเรียกระเนียด
อือฮึ
บ้านเราเรียกระเนียดถนนหักนี่เราเราไปขุดมาเลย
อ๋อ
ตรงตรงลงสีอะค่ะ
ครับผม
นั่นนะขุดออกมาทำเพื่อทำรั้ว
อืม
ก็มีไอเดีย
ครับผม
ไอเดียมามามาเอาไม้เขาเรียก เออภาษานางรองเขาเรียกว่าระเนียด
อ๋อแล้วเนี่ย
ระเนต ครับ
ระเนียด
คล้ายๆมันคล้ายๆอ๋อ
รั้ว รั้วบ้านนี่เขาจะเรียกระเนียด
อือฮึ
ระเนียดเราก็ไป คือเขาฝังดินนะเป็นเป็นตอไม้
อะฮะ
เหมือนพะเนียด
อ๋อ
อ
ช้างที่
อ่
าแต่แต่บ้า
เรา
า
นบ้านเราบ้านนางรองเขาเรียกว่าระเนียดระเนียดบ้านก็คือรั้วบ้าน
ครับผม ครับผมอืมก็เลยเอามาลสเอ่อต่อเติมเสริมนั่นเสริมนี่
อ่าเอามาเอามาส่วนใหญ่จะเป็นไม้เก่าไม้ที่แช่น้ำ ใน
อืม
ครับผม
เขื่อนอย่างเงี้ยที่ชาวบ้านเขาเอาขึ้นมาเผาถ่านเผาอะไรเราก็ไปไปกว้านซื้อมาราคาถูกๆสามร้อยมั่ง
อืม อ๋อ ครับ
ร้อยห้าสิบมั่งคือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเผาถ่านนะคะ
อืม ครับผม
ที่ที่เป็นตอที่มันเขาเรียกลายไม้กินเนี่ย
ครับผม
ปลวกกินอะไรกินเนี่ยเราก็จะเอามา
อา
มาเคลือบ
อือฮึ
มาฉีดน้ำยามาเคลือบสีเคลือบอะไรแล้วมันก็
อืม
มันก็จะดูมีค่าขึ้น
อื ม
ที่เห็นเห็นอยู่ในเราไม่ได้สะสมปีสองปีค่ะเป็นยี่สิบ
โอ้
ยี่สิบปีขึ้น
อืม ครับผมเรียกว่า
ครึ่งอายุผมเลยครึ่ง
เคย
อะฮะ
อายุผม
นั่นแหละ
ครับผมเพราะฉะนั้นที่นี่ ได้มาดูเรื่องราวต่างๆมาสัมผัส
กินไอ
นึกถึงกลิ่นไอความสวยงามเรียกว่าหลากหลายยุคหลากหลายบรรยากาศ
ความใช่ แล้วก็บอกว่ามีห้องหนึ่งที่มานอนแล้วจะได้คู่อันนี้จริงไหมครับ
เป็นชาวต่างชาติ
อ่าจริงไหมครับเอ่ย
<laughs> ได้แฟน
จริงจริงจริง
อ่าเดี๋ยวเราจะต้องไปดู
แล้ว คนที่มานอนที่นี่นะ คือมานอนแล้วจะจะกลับไปแล้วจะจะเฮง
อื
อืมโชคดีเพราะ
ม
จะมีโชค
ฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นหนึ่งในนั้น
ต้องนอน
ใช่
ต้องนอน
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันเดี๋ยวจะให้พี่
แต่ละห้อง
แต่ละห้องนะ
ได้
พาไปดูว่า
คะ
ครับ
แต่ละห้องเป็นยังไงบ้างราคาเท่าไหร่บรรยากาศที่นี่ถ้ามาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดู
อืม ห้องไหนที่เป็นห้องไฮไลท์
ใช่นะครับ
ที่บอกว่ามานอนแล้วจะได้แฟน
เออนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับบุรีรัมย์น่าอยู่ออนทัวร์
ตามกันไปครับกับบุรีรัมย์น่าอยู่ออนทัวร์